สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ ผมพูดถึงเรื่องการหวนพนันบ่อยมาก หลักๆก็คือไม่ให้พวกเรามีองค์ประกอบสามอย่างนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเพื่อนของเรา ข้อสอง การมีเวลาว่างเยอะ แล้วข้อสามสำคัญที่สุดเลยก็คือยอดเงินที่มีอยู่ในบัญชี ห้ามมีสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าคุณมี อาจจะหวนกลับไปเล่นพนัน เราต้องใช้การกระทำของเรานะครับใครที่มีเงินเยอะในตอนนี้หรือมีเงินมากกว่าเลขศูนย์ เอาไปฝากคนอื่นไว้เลยครับ เดี๋ยวคุณจะเป็นเหมือนน้องผู้ชายคนที่แชร์ เรื่องราวของเองเข้ามาในไลน์ของผมนะครับบางส่วนนะ เดี๋ยวผมเองจะเล่าให้ทุกคนฟังเลย โดยน้องผู้ชายคนนี้ เมื่อสองเดือนที่แล้ว เล่นสล็อตวงเล็บไฮโลไทย หมดสามแสน แต่ผมเองไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับ ให้กำลังใจไป ตอนนั้นคนก็ฝากประวัติมาเยอะมาก แนะนำเกือบหนึ่งชั่วโมง น้องบอกว่าผมจะไม่เอาแล้ว ไม่เล่นแล้ว ผมเองก็ ฝากข้อคิด แล้วก็ให้ระวังอยู่หลายข้อ เพราะตัวน้องเอง เป็นผู้รับเหมา แน่นอนครับในแต่ละครั้งก็จะต้องเห็นยอดเงินที่เยอะกลัวห้ามใจไม่ได้ และแล้วนะครับ สิ่งที่ผมสังหรณ์ใจมันก็เกิดขึ้น ตัวเอง หวนกลับไปเล่นพนันใหม่ ผมก็ถามว่า ทำไมเราถึงเล่นเล่นเพราะอะไร แล้วช่องทางในการไปครั้งล่าสุด ไปรู้จักมาจากทางไหน น้องก็บอกว่าผมก็เครียดมีเวลาว่างเยอะ แล้วไปเห็นรุ่นน้องมันเล่นได้ ในตอนนั้นตัวเองมีเงินในบัญชีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็โอนเข้าไปเล่นขำขำสนุกสนุกห้าร้อย แล้วก็ได้กำไรมาเรื่อยๆ ไอตอนที่ได้กำไรผมจะไม่พูดถึงแล้ว คุณจะได้สิบล้านหรือยี่สิบล้านขึ้นอยู่กับตัวคุณ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงความเสียหาย เอาแต่ดีเทลเลยนะครับ ทุกคนครับ เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย เยอะไหม บางคนก็บอกว่าเยอะมากครับพี่อ๊อฟ ก็คือสิบแสนเนาะ นั่นแหละครับ น้องคนนี้ หมด ภายในสามวัน ผมก็บอกว่าเราแทงวันละสามแสนกว่าเลยเหรอ น้องบอกว่าใช่พี่อ๊อฟ แล้วผมก็ถามว่าไอ้เงินสามแสนกว่าเนี่ยมันได้มาจากไหน วงเล็บก็คือเงินหนึ่งล้านนะ น้องก็บอกว่า มันก็เป็นเงินที่มาจากการรับเหมานี่แหละครับ ค่าแรงยังไม่ทันได้แบ่งลูกน้องเลย ผมเอาไปเล่นจนหมด แล้วผมก็ถามว่า เราลงเดิมพันอย่างไร ทำไมมันหมดถึงสามแสนกว่าบาทในแต่ละวัน น้องก็บอกว่าเต็มแม็กเลยครับพี่อ๊อฟ โต๊ดสนั่นหวั่นไหว ผมสั่งงานลูกน้องเสร็จแล้วผมก็ มาปั่นเล่นที่ไซต์งาน เวลามีแค่ยี่สิบสองวิผมชอบมากเลยพี่อ๊อฟมันเร้าใจผม ยิ่งถ้าผมโดนกิน ผมก็ยิ่งหัวร้อนแล้วก็แทบจะไม่พลาดทุกตาเลย แรกๆมันก็เหมือนจะได้ มันก็เหมือนจะตามกลับมาได้ แต่ที่ไหนได้นะครับ หลังๆมา โดนทุกตาเลย เปิดละ สองพัน เปิดละ สองพัน สิบตาก็ สองหมื่น แล้วก็เจอสิบเอ็ดไฮโลบ่อยมาก ห้าสามสาม หกสามสอง คุณก็ลองคิดดูดิ ถ้ามันมาสักสิบตาหรือยี่สิบตาน่ะ โดนไปเท่าไหร่ ตอนที่น้องผู้ชายคนนี้หมดเจ็ดแสนเนี่ย เมียโทรมานะครับ บอกว่าให้เก็บเงินไว้ จะได้มาต่อเติมบ้านบางส่วน ตัวเองก็รับปากแบบส่งเดชไปงั้นแหละได้ได้ เดี๋ยวจะตั้งใจเก็บเงิน สุดท้ายก็เอาเงินมาเล่นจนหมด แล้วไอ้เงินที่เสียเนี่ย ไม่ใช่เงินตัวเองด้วย เอาละงานนี้บันเทิงเลย แล้วก็เครียด ได้ไลน์มาหาผม ผมก็พูดกับน้องว่า เราต้องบอกความจริงกับครอบครัวแล้ว เพราะตอนนี้เราชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วไปถามญาติพี่น้องดู ว่าใครพอมีโฉนด หรือพอมีเงิน ต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทนี้กลับมาให้ได้ เอามาจ่ายค่าแรงลูกน้อง เพราะลูกน้องของเราเขาก็ต้องกินต้องใช้ แล้วเองไปทำอย่างเงี้ย เองมีโอกาสได้โดนไล่ออกจากงานแน่นอน อันนี้คือพันเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินที่เขาให้มาจัดการบริหารเนี่ย มันหมดไปกับการพนัน ต้องรับผิดชอบแล้ว จากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย เองต้องทำอย่างไรก็ได้ เพื่อต้องหาเงิน มาเคลียร์ในจุดนี้ให้ได้ น้องก็บอกว่าผมเครียดเลยพี่อ๊อฟ มันหมดเยอะจริงๆ ผมพยายามห้ามใจตัวเองแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ ผมก็ถามน้องว่าแล้วเองฟังคลิปของพี่ไหม น้องก็บอกว่าฟังพี่อ๊อฟ แต่ผมเห็นเพื่อนเล่น แล้วผมไปอยู่ในดงของนักเล่นมันก็อย่างว่า ผมก็พูดกับน้องว่า แสดงว่าเองฟังคลิปไม่เป็น เองอายุสี่สิบกว่าแล้ว มันควรจะเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้ว แล้วทุกครั้งที่เองเล่นมาเนี่ยเองเคยได้กำไรจากมันไหม มันเคยทำให้ชีวิตเองดีขึ้นไหม ในครั้งก่อนอาจจะมีบ้าง มันก็แค่เศษส่วนหนึ่งของชีวิต แต่รอบนี้เองโดนเต็มๆเลยนะ คือโดนมันกิน คนที่หมดห้าสิบหกสิบล้านในบ่อนพี่ก็พูดให้ฟังแล้ว แล้วเรื่องราวของพี่สิบกว่าล้านพี่ก็พูดให้ฟังแล้ว แล้วยิบย่อยอีก เองก็อยากจะเอาเรื่องราวของเองมาเป็นตัวอย่าง ให้พี่จะต้องพูดให้คนอื่นฟังอีก ทำไมไม่ยอมเปลี่ยนเป็นคนดี ทำไมไม่ยอมเปลี่ยนโหมดตัวเองบ้าง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วน้องก็พูดกับผมว่า ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยแต่รอบนี้มันหนักจริงๆมีอาการเครียดไม่อยากทำอะไรเลย เพราะเงินที่เสียในครั้งนี้หนักจริงๆประวัติในการโอนเงินส่งมาให้ผมดูเนี่ยผมไม่อยากดูนะครับ ครั้งละสี่หมื่นครั้งละห้าหมื่น โอ้โหหนักมากครับ แล้วก็รวมยอดเป็นหนึ่งล้านประมาณสองหมื่นกว่าบาท เห็นไหมครับทุกคน มันไม่น่าจะหมดนะ แต่มันหมดแล้ว แล้วตัวผมเองก็ได้ให้กำลังใจน้องนะครับแนะนำกันไป ว่ากันไปครับการหวนเนี่ยมันหมดแน่นอน ถึงจะเป็นยอดเงินน้อยหรือมาก แต่สิ่งที่มันหนักใจที่สุดมันก็คือ ใจของเราแหละ ที่มันได้รับความสูญเสียความทรมานทับถมไปเรื่อยๆยิ่งเงินที่คุณหามาหรือเอามาเล่น มันไม่ใช่เงินของคุณด้วยวงเล็บหนี้ คุณจะยิ่งทรมานหนักมากนะครับ แผลที่มันเกือบหายแล้ว เกือบจะดีแล้ว แต่คุณกระโดดเข้าไปใหม่ มันจะยิ่งเพิ่มบาดแผลใหม่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะใหญ่แล้วก็กว้างกว่าเดิมนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มียาตัวไหน สมานแผลให้คุณได้เลยนะครับ รวมถึงคลิปของผมด้วยฝากทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มีน้องผู้ชายคนหนึ่งครับฝากเรื่องราวของตัวเองเข้ามา โดยน้องไม่ได้ติดพนันนะครับ เพื่อนของเขาเป็นคนติด เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของ น้องคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับผมติดตามพี่จากช่อง YouTube ครับผมชื่อโออายุสี่สิบสองปีทำงานในกทม เงินเดือน ห้าหมื่น กว่าบาท ผมและเพื่อนๆเริ่มรู้จักการพนันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยครับ ตอนนั้นก็กาบอลสเต็ปทั่วไปสามคู่ห้าสิบ สามคู่ร้อย ก็มีเข้าบ้างตายบ้าง ส่วนมากคือตายคู่เดียวครับสมัยนั้นเล่นเอาสนุกซะมากกว่า ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย พอเรียนจบจากมหาลัย และได้งานทำก็ได้รู้จักเพื่อนๆหลายคน ซึ่งน้องผู้ชายคนนี้ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับตามที่คุยกับผม ต่อเลยครับมีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ตัวผมเองก็ตั้งใจทำงานเพื่อจะสร้างอนาคตและก็ได้ไปพบรักกับสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมสองปี เธอเป็นหมอครับวงเล็บ แพทย์สูตินรีเวชโอ้โหสุดยอดเลยครับได้แฟน ทั้งเก่งทั้งดีด้วยนะครับแล้วผมก็คบกัน เธอเองจะไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะต้องอยู่เวรและดูแลคนไข้ บางครั้งก็ได้แค่โทรคุยกันและผมกับเธอก็ได้คบกันมาเรื่อยๆ จนผมได้ไปขอเธอแต่งงานต้องบอกก่อนเลยครับพี่อ๊อฟ ค่าสินสอดของหมอแพงมากครับ ผมขอไม่บอกนะครับ พอแต่งงานเสร็จผมก็ได้ยื่นกู้ซื้อบ้านหนึ่งหลังในราคาเจ็ดล้านกว่าๆรถยนต์แฟนผมเขาก็มีอยู่แล้วส่วนผมก็ออกใหม่ โดยผมเป็นคนดาวเองและส่งงวดเองส่วนภาระต่างๆภายในบ้านเกือบจะเป็นหน้าที่ของผมเกือบทั้งหมด ก็คงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าหมอน่ะ ต้องเข้าเวร แล้วแฟนของผมเนี่ย เขาก็มีเพื่อนเป็นหมอ โดยรวมแล้ว แฟนของหมอก็จะตก เป็นพ่อบ้านโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อเลยครับพอเข้าปีสองห้าหกหนึ่งเพื่อนสนิทของผมชื่อว่าไอ้ก้อง โทรมาถามผมว่ามีงานให้ทำไหมเบื่อที่เก่ามาก บริษัทของผมในตอนนั้นขาดคนเขียนแบบอยู่หนึ่งตำแหน่ง พอดีเลยเพราะพวกผมจบวิศวะครับจึงหางานง่ายหน่อย และแล้วเพื่อนของผมก็ได้งาน ผมกับเพื่อนก็ทำงานด้วยกัน เพื่อนก็ไปเยี่ยมผมที่บ้านบ่อยมากเพราะผมเหมือนอยู่คนเดียว แฟนก็ต้องอยู่เวรครับ พวกผมคุยกันสนุกมากบางครั้งไอ้ก้องก็พาแฟนมาเล่นบ้านผม ย่างหมูย่างกุ้งกินกัน มีชีวิตที่สุขสบายมากชีวิตลงล็อกและลงตัวมาก พอเข้าปีสองห้าหกสี่ ไอ้ก้องเริ่มขาดงานบ่อย ผมก็ได้โทรตามมันก็อ้างว่าไม่สบาย พอวันต่อมามันมาทำงาน ผมก็สังเกตอาการของมัน คือมันจะดูแต่มือถือ และผมก็เหลือบไปเห็นไพ่สองฝั่งคือแดงกับน้ำเงิน และพยายามจำเอาไว้และ search ดูใน Google ปรากฏว่ามันคือบาคาร่ามันเป็นการพนัน จึงทำให้ผมรู้ว่าไอ้ก้องติดพนันบาคาร่าและผมก็ได้ถามมันมันก็ปฏิเสธผมบอกว่าเล่นเกมไม่มีอะไร จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีคนมาถามหาไอ้ก้อง วันนั้นไอ้ก้องลางาน ผมก็ถามเขาว่ามีธุระอะไรกับก้องครับ ผู้ชายคนนั้นเขาบอกกับผมว่า ไอ้ก้องเป็นหนี้เขาสามล้านบาทที่มันออกจากที่เก่า เพราะเป็นหนี้เขานี่แหละ เขามาทวงทุกวัน ผมถึงกับอึ้งเลยครับ ผ่านไปไม่กี่วันก็มีผู้หญิงมาทวงหนี้ไอ้ก้องอีก ไอ้ก้องก็คุยกับเขาอยู่นานและก็ได้ให้เงินกับเขาไปจำนวนหนึ่ง แล้วเขาก็จากไปแต่ตอนที่เขาจะไปเขาชี้หน้าไอ้ก้องด้วย แล้วผมก็ได้ถามไอ้ก้องว่ามึงเป็นหนี้จากการพนันใช่ไหม บอกกูได้ กูไม่บอกใคร เราเพื่อนกันสุดท้ายมันก็ยอมบอกกับผมครับว่ามันกับแฟนติดพนันบาคาร่าทั้งคู่ หนี้ของมันก็มี เอาเงิน เจ๊มา ผู้หญิงที่มาทวงนะครับสองล้าน ของเฮีย ที่มาทวงที่บริษัทนี่แหละสามล้าน บัตรเครดิตสี่ใบใบละสองแสนบาทรวมเป็นเงินแปดแสนบาท นอกระบบ วงเล็บคนที่ ไอ้ก้องบิดมานะครับคือไม่จ่ายเขาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รถยนต์เข้าไฟแนนซ์อีก สองแสน บาท บัตรกดเงินสดต่างๆอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โกงเงินบริษัทที่เก่าอีกหนึ่งล้านบาท และอื่นๆอีกมากมายนะครับส่วนแฟนของมันก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ สามแสน บาท บัตรเครดิตสามใบใบละ สองแสน บาทก็คือ หกแสน นะครับเงินกู้นอกระบบอีก สามแสน บาท และอื่นๆอีกมากมายพอผมได้ฟังถึงกับเครียดแทนเลย จึงพอได้รู้ว่าที่มันมาทำงานกับผมเพราะหนีหนี้เขามา อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมก็โดนไป สี่แสน บาทก็คือตัวเองโดนในกล้องยืมไปนะครับ แล้วแฟนของผมก็ไม่รู้ด้วยหลังจากวันนั้นมาผมกับไอ้ก้องก็ไม่เคยได้เจอกันอีกเลย คือมันก็หนีไปกับแฟนมันเลย ตั้งแต่คืนนั้น จนทุกวันนี้มันก็ไม่เคยติดต่อผมมาเลย ผมโทรไปก็ไม่ติดแล้ว ชีวิตของมันกับแฟนจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมจึงอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังครับ การพนันถ้าเล่น ก็มีแต่แย่ครับ มันก็มีแต่เสียอย่างเดียวเสียใจเสียอนาคตเสียครอบครัว และที่สำคัญที่สุดคือเสียเพื่อนด้วยครับ ฝากพี่อ๊อฟเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับนี่แหละครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ โอกับก้องเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน โอเขาก็อยากรู้ว่ากล้องน่ะอยู่ที่ไหนแต่ก็ติดต่อไม่ได้ แต่สำหรับก้องน่ะจะคิดถึงโอหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับมันก็เหมือนอย่างผมนี่แหละ ที่ยังคิดถึงพี่สายชนอยู่จนถึงทุกวันนี้ ในอดีตไปไหนไปด้วยกัน กินอยู่ด้วยกันนะครับ มีความสุขมาก แต่วันหนึ่งพี่สายชนติดพนันนะครับ แล้วก็ได้หนีหนี้หนีสินเขาไป เห็นไหมครับ การพนันเนี่ยเสียทุกอย่างจริงๆ เสียเงินไม่พอ เสียครอบครัวไม่พอ แล้วก็ยังเสียเพื่อนที่เรารักอีกนะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่แย่ลงจมลง แล้วก็พินาศลงนะครับ เลิกได้เลิกเถอะครับ ด้วยความหวังดีจากผมนะครับ โอเคครับ นั้นผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ